ลง
ลงตีระหว่างเลย
ทุกคนต้องนอนในหลุมได้
เอา
บิลลี่
เห็นหรือเปล่าเนี่ยมองเห็น
ครับ
เออนั่นแหละว่าเป็นบ่อปลา
หรือเปล่า
ครับ
มองเห็นเปล่ามองเห็นเปล่า
ในน้ำมีอะไร
มีในน้ำมีปลา
ลงไป
อ๋อ
ในน้ำมีอะไรน้อง
มีปลา มีปลาครับ
ฮะ
เอ้ยเรียกแค่ยังนี่
จับปลามาเปล่าจับ
ปลาอะไร
ปลาอะไร
ตัว
ในน้ำมีดินครับมีดินครับ
ตาหมู
ฮะ
มีดินครับ
ตาหมู
หามา
นี่ครับดินครับ
ไหนปลาหมูเป็นยังไง ไปหามา
นี่ครับนี่ครับ
หาได้นะเว้ย
ในน้ำมีดินครับ
ฮะในน้ำมีดิน ไหนดินเป็นยังไง
ในน้ำมีสระอา มีหอดใบไม้
ใครง่วงนอนบอกที่ใครง่วงนอน
มีหอดใบไม้น้องหวยว่ามีหอดใบไม้
เฮ้ยอันนี้ใครวะนี่ อันนี้หน้าบอก
ดำน้ำไป
ดำน้ำดำน้ำ
คุณน้ำ
หมอบหมอบ หมอบลงไปหมอบอยู่อย่างนั้นแหละ
ทำอะไรส้ม
เหนื่อย
ตีนใคร
เฮ้ยรอบด้านเทน้ำใส่ใส่
เฮ้ยขึ้นบ่อได้ยังขึ้นมาอีก
หลัง
ยังยัง
ก็ได้ เออ
อย่าเพิ่งขึ้น
ลงไปทำไมมันติดอัด
เหม็นใช่ไหม
เนี่ยให้นอนแล้วนะเนี่ยนอน
ล้างก่อน
เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรดิอันนี้อะไรดิ
กี่นาทีแล้วนี่ผ่านมานี่กี่นาทีแล้วนี่
อันนี้อะไรดิ
หลายนาทีหรอก
นี่บอ
ตีเหรอ
พวกเราไม่มีอะไรให้น้อง
อันนี้ตี
ใน
มันกินเลย
ใครดิ
น้ำมันอุ่นหรือเย็น
ไปซื้อกล้วยมาบดไหม
อุ่น
ฮะอุ่นเหรอ
ครับ
น้ำเย็นครับ
โอ้
ใครบอกว่าน้ำเย็นร้อนก็ร้อน
เนี่ยคนนี้ต่อทำไมลาดคนนั้นวะ
ไหนคนไหน
คนนี้ด้วย
คนนี้ต่อ
เอ้าเสียงเหมือนผู้หญิงเนี่ย
คุณค่ะ
โอ้
สบาย
ยสบายน้ำเย็น
เฮ้ย
น้ำเย็นไหม
มากเลย
เย็นครับ ไม่ต้องการแล้ว
แล้วจะให้ทำอะไรเนี่ย น้องทำอะไรเป็นมั่ง
กลุ่มนี้ทำอะไรเป็นบ้าง
กูไม่ทำอะไรเป็น
วิดพื้นปลาพวกเรา
เฮ้ยอย่ามันเนียนอย่ามันเนียนมันง่ายไป
โอ้ยใครมากินผืนใช่ไหมยักษ์